สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคนเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาตามแนวทางคำนวณเด็ดๆของพ่อสายเนาะค่ะ เป็นรัฐบาลไทย เพิ่นให้น้อยๆตัวค่ะ วิ่งตัวเดียวแล้วก็จับคู่คู่เดียวเน้นๆ จะเป็นตัวใดไปตามพ่อสายได้เลยค่ะ
อ่ะสวัสดีครับพ่อสายครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เอาบริมาตามรัฐบาลไทยภาษาโค้งสุดท้ายนะไม่ตี
ค่ะ
เป็นไงเขาคือก็เดี๋ยวเอาภาษาเดียวไทยเนาะ
บ่ทันลงพ่อสาย
นึกว่าลงเลยมัน
บ่ทันมีเที่ยเด้เนาะ
ก็นึกว่าของลงแล้วก็จะไปถามเถอะ
บ่บ่ได้ถ่ายจักเที่ย
บ่ได้ลงดอก
เออเพราะว่ามันแล่นหน้าแล่นหลังมาเสมอมันก็เลยก็นึกว่าไทยไปแล้วสินะบัดมาเกิดพอของท่านไทยต้นนี่ว่าซั่น
ทันถ่ายเที่ยเด้
ไปว่านแล้ว
ทันถ่ายเพราะว่าเบิ่งซุมื้ออยู่
เออท้ายมื้อนี้ก็ฝากแต่ท่านกันผู้
นี่ล่ะมันมือดีมันต้อง
บ่ทัน
เออ
มาลืม
มันจั่งบ่ลืมเนาะถ่ายไปซะ
เออ
ไอ้ไก่มาแท้ลืมนะพอใส่
เออ
เนาะ
จักจักพอได้แม่ได้ที่เขามาแน่เดี๋ยว
แม่นมันหลายจันหลายคน
อืม ตัดสินใจลำบาก เอฟซีผู้รอถ้าเบิ่งถ้าแย่ง
แม่นอยู่
ถ้าซื้อ
อืมแม่นนี่ดอก
รอความหวังรอแนวแนวทาง
ซื้อ
เดี๋ยวภาษาก็มากเลยวิ่งเขาดีเพิ่นว่า
เลขพ่อสายมันน้อยโตกัน เอฟ ซี มักอยู่เพราะว่ามันบ่ได้ซื้อหลายตัว
ตัวเดียวแคบๆเนาะ
ทนแล้ว
อืมนี่ภาษาเราบ่คือหมู่เด้
ได้คือได้เสียคือเสียไปเลยโดนแล้วบ่ได้บ่ได้เออบ่ได้เว้ามาก
นักเลงนักเลงใจเด้อภาษา <laughs>
ยาวอาลาดเปียงเงินซื้อ
แม่นนะครับเออแดดส่องน้อยๆเนาะมื้อนี้เนาะ
แดดจ้องก็ตั้งหัวแล้วมันฮ้อน
เออมันร้อนมันหนาว
มันหนาวกว่า <laughs>
<laughs> นะครับเออบ่แม่นดอกบ่ต้องมาบังดอก
สิบังใส่บังอยู่ติ
หางานละ
นั่งอยู่จ้างหัว
บ่ไปว่านแหเดี๋ยวใช้ปีใหม่วะ
โอ้หนาว
บ่มันพอลุงขันนั่นอยู่บ่ได้ไปดอก
เออมันจะไม่เห็นดอกไม่สายไม่ยากปานนั้นดอก
อัน มันนั่น
มันส่องหน้าเนาะตัว
พุ่นเดี๋ยวแดดแดดยามใดพุ่นละอัน
เออเอาไปยังดอกเอาไปยังดอกอืม
อัน เออ
เอฟซีฟังแต่เสียงเอาล่ะ
เออเออฟังเสียงอยู่เพราะว่ามันก็มันจะหนาวมันเสียกันหนาว
ว่าว่านแหเดี๋ยวถ้าเขาปีใหม่ก็ว่านแหแล้วเนาะเออซุ่มแหด้วยกันเนาะ
แดด ไปยามเว้นพุ่นละ
เด้อ
แดดก็กล้าบ่ายหนึ่งบ่ายสองพุ่นละ
ว่านแหมาสู่ลูกกินจ้า
หนาวปานนั้นซัก <laughs>
แต่ช่วงนี้มันจะซื้อกับซื้อช่วงหนาวบ่กล้าเหยียบน้ำดอกบ่กล้าลง
อืม
จะอาบน้ำก็อาบแต่เว้นเว้นบ่อาบแต่เว้นบ่ได้คำมามันลุ่มลุ่มบีบีมันเย็น
เห็นเนาะ
มันต้องสลัดซะ
ถ้าสายเนาะ
มันจะคว่ำก็เป็นคนเอาไว้เนาะหนาวจะแท้บ่อาบแม่มเลยพุ่นแล้ว <laughs> ก็หนาวอีหลี
บ่ยานเมียใหม่เนาะนำเด้
วันนอนไผนอนมัน
เด้
เออ
เมียหนูเดาได้เฒ่าเด้ออ่ะพอเป็นหยังนะครับก็บ่หยอกเล่าซื่อดอกก็ได้เวลา
ค่ะ
อืมมันก็ใกล้รัฐบาลไทยออกแล้วเนาะมาตามโค้งสุดท้ายให้
มื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าแล้วเนาะ
เรียกว่าหลายตัวงวดนี้ให้ตัวเดียวแค่นี้เดียวพอตาย
คู่เดียว
วางซั่นแหล้ว
อืมดีเนาะเรียกภาษาเนี่ยบ่บ่หยังคือหมู่
เลขบ่ได้ลังเลนะคู่เดียวแขนๆแล้ว
บ่ได้ห่วงหน้าห่วงหลังนี่ตัวเดียวโปดๆไปโลด
ไอ้ได้เข้าไปเปิ้งเด้เราได้ไปนั่นนั่นเด้
ถือคือถือผิดคือผิดไปโลด
แม่นอยู่มันจั่งบ่ยากเนาะ
เออจังบ่ยากบ่ถือก็ไม่เป็นไร
ถ้าคนลังเลหลายตัวจั่งซี้นะอันนี้มันบ่ได้
เออ ห้าบาท
สิบบาทก็ได้เด้อ
คูณห้าบาทยังสิบบาทก็ได้ดิล่ะ
เออ
ลงทุนบ่หลายเนาะ
เออ
ก็ถือว่าเรียกภาษา
เลขน้อยๆตัว
หน่อยๆโตนับได้กับเปิ้งนั่นน่ะเนอะ
เสี่ยงดวงใส่ ฉลองปีใหม่แล้วๆก็ ถือก็ได้ค่าเบียร์ค่าเหล้าขึ้นตัวก็ได้อยู่เด้
<laughs> ค่ะคืนนี้
เฮ้ยก้าวไอ้สมมาวันนี้เลยเนี่ย
เอาก็เว้าไปผู้เขาเจ้านั่นก็เว้าไปละ
ต้องไปว่าง
ให้ความหวังไปกันสั่นละ
อ๋อว่าเป็นหยังเนาะภาษาเนาะ
เอ้ยเสา
เลขตัวเดียวภาษาวิ่งตัวใดงวดเนี่ย
วิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่ง
เสามันต้อง
หนึ่งตัวเดียวแค่เนี่ย
หน่อย
วิ่งหนึ่งเม็ดเดียว
หนึ่งตัวเดียวแจนแสนด้นเดียวมันเป็นปี
อื
ค่ะ
ใหม่แล้วมันต้องออกต่ำละ
มหาปากกาเซียนเนี่ยถ้าเงินคือมักสามอะไรมักห้าเนี่ยงวดเนี่ย
เออมันก็
ภาษาในมักหนึ่งงวดเนี่ย
สี่บ่
มักบ่คือหมู่
เออ ภาษามาบ่คือหมู่เนาะงวดนี้เนาะ
ค่ะ
ถึงอยู่หรอก
เอาเฮาถ้าเบิ่งต่อ
พิจารณาเอาแล้วพี่น้องเอฟซี
ว่าสิ
เพิ่นสิเอาตัวได้ใส่ก็แล้วแต่ละ
อ่ามันมาหมดแล้วยังมีเราเจาะ
อืม ภาษามักตัวใดจับใส่บัดน่ะ
บ่มีเราเจาะ
เอาซี่แล้วใส่
เด้
อืม
เออวิ่งหนึ่งตัวเดียวเนี่ย
เอาให้จับสิบสี่บ่ตัวเดียวมันเนี่ย
สิบสี่ตัวเดียว
สิบสี่ตัวเดียว
โอ้มันหนักเล่งใจเลยภาษามัน
สิบสามนี่ออกยาก เอาเนี่ยสิบสี่รถเนี่ยเป็นเลขคัดๆจังได๋สิบสาม
สิบสี่เนาะ อ่ะ ครับ
เออนี่
จวดเนาะเออสำหรับเลขภาษาเลขว่าหลายตัวเด้
ค่ะวิ่งบ่
เออ
อนะครับ
หลายตัว
กันโซ่ให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งอยู่
ตัวเดียวคู่เดียว
อืม
เลขวิ่งกับตัวเดียวหนึ่งแขนแขนนะ
คู่เดียวแข็งๆ
เออผู้ได้มักตัวใดก็ตัวนั้นเด้อนะครับสำหรับภาษาเลขว่าหลายตัวเนาะ
ค่ะ
นะครับอ่ะช่วยกันหน่อยพี่น้องไทยงานน้อยมันแจง
บอกบอก บอกลงคลิปไปนำมาบนรางเด้อ
อ่าบนรางเด้อนะครับภาษาบนรางนะ
เน้นบนเล่นเน้นมนกันราง
เน้นบนกันล่างเด้อนะครับภาษา อ่าเลยตัวเดียวแขนแขนนะพี่น้องพี่น้องเขากำลังมวน โฮเซลแล้ว ปีใหม่ เงินไป
เน้นไปดี
มันไม่เจ้าอ่ะ
จับเปิด
โอ้ย
แต่เมื่อคืน
เจ้โอ้กระเจ้าห้องเกิดแล้ว
มันถึกแดดเนาะบ่ค่อยชัดอ่ะ
อ่ะตัวเดียวแขนแขนพี่น้องยกขึ้นมาตัวเออ อ่านะครับ
มันบ่ค่อยชัด
อ่ะชัดเจนแล้วเนาะ
ค่ะ
อ่าแม่ตุ้ยคนตั้งทากัน
แดดส่องกัน
ไว้จ้าไปกินกาแฟ
แดดส่องบ่ค่อยเห็น ยกขึ้น
คือไปกินตอนแรกว่าได้นอนข้างนี้ก็ได้
กินกาแฟกินกาแฟ
กินกาแฟแห่งตกไก่
ติบ่นอน
ว่าผมบอกแล้วว่าเท่าเทียงนะแต่บอกกินกาแฟได้อยากได้นะเรากินเถียงนะ
บ่นอนติ
เอากาแฟเอากาแฟ
พี่น้อง เอฟ ซีเพิ่นได้ยินบ่ล่ะพี่น้อง
ปิดไว้ปิดไว้
เอฟ ซี เพิ่นได้ยินบ่ล่ะ
อย่างนี้เลยนะ
เห็นบ่ล่ะ
นะครับก็
ได้ตุยสู้
เห็น
ลุงจากำลังเปิดเพลงก็เลยแล้วเอาคากาแฟก่อน
สู้ชัดเจนบ่ เลขเลขเลขชัดเจนนี่ดอกมันเป็นเลขตัวเดียว
ชัด
แต่พอวางเสร็จแล้วก็เปิดเพลงสู่ฟังนะ
ออกบ่ออกก็เป็นอีกเรื่องของของเลขเพราะว่าเฮามักจังซี่เฮาก็ลงไปจังซี่
ค่ะ
พี่น้องผู้ใดมักเพิ่นก็ ซื้อนำผู้บ่มักก็ซื้อตัวใหม่แหล้ว
คือน้ำเนาะ โอ้เลยภาษาเดี๋ยวเขาเต้าเทียเลยเขาจังนี่ได้สิบหกเนาะ
อืม
ศูนย์เก้าแล้วก็ล่าสุดตัวได้อีก
จังว่าปลาถิ่มช่วงโดนเพราะวะ
อืมเนาะ
ปันฝนแรงวะ
เออ
เขาก็สิปีใหม่เราก็สิบ่เข้าใหม่อยู่บ่หึง
มันตอนเนี้ยตอนเนี้ยเนาะโอ้คัก
ให้คู่เดียวถ้ามันเข้าเลย
ไหน ปีไม่เท่า ถ้าหลุดเลยหลุดเลยก็หมดเงินไปนำเด้ อืม
ภาษาก็มาซื้อเสียหน่อยมันบอกของไหนมันได้
โอ้ย หมดพันหนึ่งแล้ว
เรียกของไหน
เดี๋ยวนี้เออ
อ่าเถอะสนใจดีว่ะ
สิหาใส่เขาอยู่ดอก พันกับพันเท่านั้นล่ะ
<laughs> งานกับพัดเลยเจ้
อืม
อืม
แล้ววันแล้ว
เออ โอ้อยากกินกาแฟไปเปิดเพลงเลยเนี่ย
เออ
แต่มีหัว
อ่า นี่ก็เป็น
มันเปิดเพลงจังสิได้ค่ากาแฟซั่นบ่
<laughs> เอาสิบห้าบาทเลยไหม
เออให้เล่ารถเพราะได้ค่าน้ำแข็งมันแล้วบนว่ากินแต่กาแฟเด้
เออ
กินน้ำแข็งหนาว
แล้วกินน้ำแข็งดีเด้
น้ำแข็งทุกวันเป็นประจำแล้ว
เอาหมักกับเอา
ทุกเช้าแล้วยายสวนได้เงินก้อนบ้านเขาพุ่นแล้ว
เจ้
นาจ้าได้เงินนาจ้าบ่หากระซิบ
อืม
สั่นบักวักอยู่กับหิวอุ่นโตนโตนมาน้ำแข็งขายดีครับว่า
อืมกินแต่น้ำแข็ง
โอ้ยขาย
เออสายพยานนานหนาวว่าสาย
หนาวปานใดก็กินน้ำแข็ง
เออ
อืมอืม
ห่อนในเลยบ่วันเฮาก็
อืม เอาเนาะพอสายแล้วก็ ให้มาเราสำหรับเลข
อันอันรัฐบาลไทยตั้งหากนั่นนี่ก็ได้
ไทยเนาะ อืมไทยก่อนเนาะ
รัฐบาลไทยเด้อบ่ได้เกี่ยวกันกับเลขเล่าเลขเล่าก็สิบอกอีกอีกคลิปนึง
ค่ะ
อันนั้นนี่รัฐบาลไทยโดยตรงนี่
รัฐบาลโดยตรงเนาะพอ
ค่ะ
เออโดยตรงเนี่ยบ่ให้
สายเนาะ
โดยตรง
สับสนดอกนี่
ค่ะ
ไทยคือไทย
ค่ะ
สิบสี่ตัวเดียวแขนได้พี่น้องเนาะ
เออเพี้ยนบ้านคือเพี้ยนบ้านมันจังบ่งง
เดี๋ยวซ่องกันหน่อยนะครับ
อันนี้
วิ่งหนึ่ง
เร่งใส่รัฐบาลไทยอย่างเดียวเลยเรียกตัวนี้
ครับแขนแขนเลยเด้อหมดแล้วเรื่อยๆเด้อเลขตัวเดียวห้างเดียวภาษาแขนนี่ดีหมดนะ ตัวเดียวมักตัวใดจัดไปนะครับเอาให้ ในเงินใส่แต่ปีใหม่เด้อนะครับบุญตัวอย่างเนาะแต่เงินแสนกระบาลนั่นพอสายเนาะ
อืม เออโชคดีทุกคน อืม
แต่เงินแสนกระบาลนะ
ร่ำรวย อืม
แต่พี่น้องมันมาน
ตัวหนา
วันจุวันเฮียให้ลุงเมียกินไปเฮ็ดงานบ่ล่ะ
เนาะ
ลุงขันบอกไปยื่นผลละมือได้แดดผลละ
สาปาว่ามีน้ำสาปาว่าล่ะ
สาพี่น้องแล้วเพิ่นบอกไปบ้านอยู่
โอ้ไปบ้านเนาะ
สาเขาบอกเตยล่ะ มือใดบ่เบิ่งให้มันแดดคักๆก่อนมันเย็น
วันเนาะเผาปลาใส่สุปีใหม่เนาะ
น้ำเพียงแอวล่ะเพียงแอวก็สิได้จุ่มมือเอาตัว
เอาปลามาเผาใส่อันปีใหม่พอดี
เออ อืม
แซ่บเลยตะก็
แซ่บอยู่แล้วกินแต่เนี่ยเลยเถอะ
แม่นอยู่เนาะบ่อยากหยัง
เออเนี่ยเนี่ยมันย่อยยาก เออจะจะสรุปซะ
เอาเอา
รัฐบาลไทยพี่น้อง เอฟ ซี บัดนี้ก็สิได้ ก็ก็ก็สิได้ลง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 คลิป เรียกเพียนบ้านนี้เฮา
ครับผมคือบ้านต่อเนาะ
เออเออเพียนบ้านต่อเพียนบ้านก็บ่มีหลายดอกความฝันก็ได้
ตอนนี้หน่อยวะ
เออฝันน้อยๆเออ
เห็นแค่น เอาโชคดีมีใช่เรื่อยๆกับภาษาเด้อนะครับวันนี้สิบสี่ตัวเดียวทางเดียวเลยยกช่องสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ